ธรรมะที่พระศาสดาเรา พระองค์ท่านได้ตรัสกับพระอานนท์ ในครั้งสุดท้ายนั่นว่า ธรรมะและวินัย ที่เราตรัสไว้ดีแล้วบัญญัติไว้ดีแล้ว ธรรมะและวินัยเหล่านั้นจะเป็นศาสดาของพวกเธอ โดยการล่วงไปแห่งเรา ดังนั้นหมายความว่า เมื่อพระศาสดาของเราพระองค์ท่านทรงปรินิพพานไปแล้ว ผู้ที่มาเป็นศาสดาแทนของพวกเราทั้งหลายก็มีแต่ หลักธรรมคำสอนที่พระศาสดาของเราพระองค์ทรงตรัสไว้เท่านั้น และทีนี้ทุกท่านจะเข้าใจด้วยหรือไม่ว่าธรรมะที่พระศาสดาเรา ทรง ตรัสไว้ดีแล้วมีอะไรบ้าง ดังนั้นธรรมะในที่นี้จะหมายถึงธรรมะสองประการที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้ 1. รูปธรรม 2. นามธรรม รูปธรรมมีอะไรบ้าง รูปธรรมพระองค์ท่านตรัสว่าสรรพสิ่ง ที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป สรรพสิ่งเหล่านั้นสามารถสัมผัส จับต้องได้ พระศาสดาของเราพระองค์ให้ชื่อว่ารูปธรรม และเมื่อพระองค์ท่านตรัสมาอย่างนี้ เราย้อนมาดูณปัจจุบันเรา พระบางรูปไม่สร้างวัด โยมบางคนไม่สร้างวัด ไม่สร้างพระพุทธรูปไม่กราบพระพุทธรูปอย่างเนี้ย และถามว่าท่านจะปฏิเสธในหลักคำสอนหรือไม่ เพราะธรรมะที่พระศาสดาของเราพระองค์ทรงตรัสไว้ดีแล้วมีรูปธรรมกับนามธรรม ดังนั้นเราย้อนมาถึงปัจจุบันเรา รูปธรรมได้แก่อะไรบ้างที่เราให้เห็น พูดให้เห็นชัดเจนง่ายไม่ต้องปวดหัวตัวร้อน ถ้าเราเอ่ยถึงจริงๆนะว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้น จะเป็นธรรมะ แต่ถ้าเราพูดให้มันแบบง่ายๆให้มันฟังมาแล้วแบบมันแบบเข้าใจง่ายกว่านั้น เราพูดถึงองค์ประกอบของศาสนาก็ได้ องค์ประกอบของศาสนาทั้งห้า 1 ศาสนธรรม ได้แก่คำสอน 2. ศาสนทายาทได้แก่บริษัททั้งสี่ มีภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา 3. มีศาสนสถานได้แก่วัด สำนักสงฆ์ที่ปฏิบัติธรรม ของพระสงฆ์ สี่ศาสน พิธีได้แก่ระเบียบแบบแผน ในการประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้องตามหลักคำสอน ทั้งสี่ประการนี้ เป็นรูปธรรม และถ้าเราไม่ปฏิบัติตาม หลักคำสอนเหล่านี้ และเราจะมาพูดว่าเราเป็น ผู้ที่พูดดีพูดถูกสามารถบรรยายให้ผู้อื่นฟังสามารถสอนให้ผู้อื่นทำตามอย่างเนี้ย มันจะทำให้คำสอนเหล่านี้อันตรธานไป ในเชิงที่เป็นรูปธรรม อันนี้ก็คือรูปธรรมถ้าเราย้อนไปถึงอดีตเลย มีอะไรมั่ง ให้มันดูแบบฟังง่ายๆก็มี เรียกว่าสี่ตำบลสี่พิพิธภัณฑ์ หรือเรียกกันว่า สี่สังเวชนียสถานได้แก่สถานที่ประสูติ ตรัสรู้ แสดงธรรมจักรปวัตนสูตรและก็ ปรินิพพาน แต่ทีนี้มีบางรูปบางท่านเนี่ยก็สามารถที่จะไปพูดได้ว่าจะกราบไปทำไมต้นศรีมหาโพธิ์กราบแล้วมันได้อะไรมันมีประโยชน์อะไรต้นศรีมหาโพธิ์จะพูดไม่ได้ จะไปกราบไปทำไม เจดีย์เพื่ออะไร เพราะสิ่งเหล่านั้น บ้านเราก็มีทำไมจะต้องไปเสียสละถึงขนาดนั้น เสียเวลาไปกราบถึงประเทศอินเดีย เห็นไหม เนี่ยถ้าเราไม่เข้าใจในหลักธรรมเราจะพูดมาแบบนี้ พูดมาบอกว่าสิ่งที่มันนิ่งๆมันเฉยๆมันไม่มีประโยชน์ สิ่งที่มันสอนคนไม่ได้แบบนี้ ผู้ที่ไม่เข้าถึงธรรมเนี่ยจะพูดว่าไม่มีประโยชน์ไร้สาระ แต่ถ้าสำหรับผู้ที่เขาเข้าใจในหลักธรรมของพระศาสดาเรา บอกว่านี้เป็นองค์ประกอบของศาสนา นี้เป็นพุทธประวัติอันยิ่งใหญ่ มีบุคคลหลายต่อหลายพันหลายต่อหลายหมื่น ที่เสียสละเวลาเข้ามากราบมาสักการะและเข้ามาปฏิบัติเพื่อเข้าถึงธรรม โดยสถานที่เหล่านี้ไม่น้อย ดังนั้นต่างคนก็ต่างมอง คนละอย่างกัน มองในแบบของ ผู้รู้เขาจะมองให้ละเอียดให้ลึก ว่างานสอนคนกับคนสอนงาน จะมีความรู้เช่นกัน เราไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปศึกษา ไม่ต้องอ่านหนังสือไม่ต้องท่องหนังสือไม่ต้อง ถ้าเราอยากรู้ในสิ่งนั้นเรา ให้งานนั่นแหละสอนเรา เรียกว่างานสองคนคนสอนงาน เนี่ยความรู้ของเรามันจะเข้ามาอย่างนั้น ดังนั้นจึงทำให้ผู้ที่เข้าไปกราบสักการะบูชาปฏิบัติน้อมจิตน้อมใจเข้าสู่ในสถานที่เหล่านั้น ได้บรรลุมรรคผลนิพพานก็ไม่ใช่น้อยๆนะคุณโยมนะ อันนี้ฝากไว้ให้คิดเนาะฝากไว้ให้คิด ดังนั้นไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกเพียงแต่ว่าบอกอาตมาอยากจะบอกว่าคนพูดใน ระดับที่เข้าใจธรรมกับพูดในระดับของบุคคลที่ไม่เข้าใจธรรมเท่านั้น ศาสนาวัตถุเช่นมีผู้มาพูดว่าสร้างพระพุทธรูปไปทำไม สร้าง เจดีย์ไปทำไมเห็นไหม สร้างวัดไปทำไม ถ้าพูดในระดับของพระที่มีความของคนที่มีความรู้ พระพุทธรูปเอ่ยเจดีย์เอ่ย ศาลาเอ่ยกุฏิเอ่ยเนี่ยเขาเรียกว่า ศาสนวัตถุ เป็นวัตถุซึ่งเป็นของ คำสอน ศาสนาเราถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้มันจะ เป็นศาสนาได้ยังไง มีแต่คำสอน ก็เป็นศาสนาไม่ได้ มีแต่ศาสนาทายาทไม่มีคำสอนก็เป็นไม่ได้ มีคำสอนมีศาสนาทายาทไม่มี ศาสนาสถานก็ไม่รู้จะอยู่ยังไงอีกบัด มีศาสนาสถานมีศาสนาทายาทมีศาสนธรรม ไม่มีศาสนาวัตถุ ไม่มีอะไรที่เป็นเกณฑ์น่ะ ศาสดาของเธอเป็นยังไงเกิดไม่ทันไม่รู้ไม่ต้องทำเพราะว่าสอนไม่ได้อะไรประมาณนี้มันก็สิ่งแง่ๆดีครับถ้าพูดแบบนี้สิ่งแง่ๆเพราะว่าหลักธรรมจะมาพูดแบบนี้ก็หมายถึงว่าเราไม่เข้าใจธรรมนั่นเอง ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ ศาสนธรรมคำสอนทั้งหลายทั้งปวงมี 84,000 พระธรรมขันธ์แบ่งเป็น3คัมภีร์คัมภีร์แรกเรียกว่าวินัย 22,000 พระธรรมขันธ์คัมภีร์2เรียกว่าพระสูตรมี 22,000 พระธรรมขันธ์คัมภีร์ที่3เรียกว่าพระอภิธรรมมี 40,000 พระธรรมขันธ์ร่วมทั้ง3คัมภีร์นี้ด้วยกันบรรจุคำสอนของพระศาสดาเรา 84,000 พระธรรมขันธ์บริบูรณ์นี่เรียกว่าศาสนธรรม ศาสนาทายาทได้แก่พุทธบริษัทร่วมด้วยพระภิกษุสามเณรทั้งหลายทั้งปวงที่มีความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาหรือในศาสนาของตัวเองนั่นเอง ถ้ามีครบทุกอย่างไม่มีศาสนาทายาทแล้วใครจะสืบทอดเนี่ยดังนั้นองค์ประกอบเนี่ย ศาสนสถานได้แก่วัดวาอารามสถานที่ต่างๆที่เป็นของสงฆ์ เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้ปฏิบัติสำหรับผู้ที่นับถือศาสนานั้นๆศาสนาวัตถุอย่างน้อยมันต้องมีรูปพระศาสดา หรือจะต้องมีอะไรเป็นบางอย่างซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละศาสนานั้นๆถ้าเราไม่มีเลยเนี่ยใครจะไปรู้กับท่านด้วยว่าอันนี้มันเป็นศาสนานี้อันนี้มันเป็นศาสนานี้อันนี้มันเป็นศาสนานี้ ดังนั้นเราจงมองโลกให้กว้าง ศาสนาบนโลกนี้ไม่ใช่มีเพียงแค่ศาสนาเราอย่างเดียวศาสนาอื่นๆเขาก็มี และถามว่าศาสนาอื่นๆเขามีไหมองค์ประกอบเหล่านี้คือขาดไม่ได้นะคุณโยมนะขาดไม่ได้ ข้อสุดท้ายเป็นข้อที่5วิธีแบบแผนวิธีแบบแผนในการประพฤติปฏิบัติเพื่อให้สอดคล้องตามหลักคำสอนนั่นเอง เราขาดไม่ได้ ดังนั้นถ้าเรามองในมุมใดมุมหนึ่งว่าอันไหนที่มันเป็นประโยชน์เช่นคัมภีร์คำสอนเราสามารถเอามาท่องได้เรียนรู้ได้ เราก็ยกย่องเราก็นับถือเราก็ปฏิบัติตามนั้นแต่เพียงอย่างเดียวแต่เราตัดทิ้งศาสนา ทายาทศาสนา สถานศาสนาวัตถุศาสนาพิธี แบบนี้มันก็สิ่งยังไงดิมันก็ตายเลยดิโยม มันไม่ถูกต้อง มันไม่สอดคล้อง องค์ประกอบของพระศาสนาเราเนี่ยขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ ดังนั้นถ้าเราจะพูดว่าสร้างพระพุทธรูปไปเพื่ออะไรกราบพระพุทธรูปไปเพื่ออะไร เพราะพระพุทธรูปก็เป็นเศษโลหะเป็นขยะที่เกิดขึ้นจากผู้ที่ไปเก็บมาขายและเอามาหลอมมารีไซเคิลใหม่ มาแล้วก็มาสมมติ สันนิษฐานกันอธิษฐานกันว่านี่เป็นพระพุทธรูปอันนี้เป็นพระเจ้าอันนี้เป็นอย่างนั้นแล้วก็พากันกระกราบไหว้ถ้าเราคิดอย่างนี้เราย้อนไปถึง สมัยแต่ก่อนที่บรรพบุรุษของเรามักจะสอนลูกสอนหลานว่า กราบพระสงฆ์ระวังเจอลูกชาวบ้าน กราบพระพุทธระวังเจออิฐเจอปูน คำเหล่านี้มาถึงปัจจุบันเหล่านี้ เราเห็นประจักษ์แล้ว ว่า มีกลุ่มบางจำพวก บางคนมีความคิดอย่างนี้จริงๆเนี่ยก็เป็นนาหดโหง ไม่ได้บอกว่าท่านเหล่านั้นผิดนะ เพียงแต่ว่า บรรพบุรุษของเราเคยเอ่ยถึงคำนี้มาแต่มาถึงปัจจุบันเรากลับกลายปรากฏเป็นรูปธรรม เห็นไหม ดังนั้นก็ขอศรัทธาญาติโยมผู้สดับรับฟัง มีสิทธิ์ที่จะคิดมีสิทธิ์ที่จะพูดเพราะว่าเราก็ถือว่าเป็นพุทธมามกะ หนึ่งคนเช่นกันนะคุณโยมเนาะ ดังนั้นในคลิปนี้มันอาจจะยาวไปนิดหนึ่งแต่เพื่อ หลักธรรมเพื่อรักษาเพื่อป้องกันเพื่อแบ่งปันความรู้ กับบุคคลที่ยังไม่มีความรู้ได้จะได้เข้าใจกันว่า หลักคำสอนของพระศาสดาเรามีสองประเภทคือประเภทที่หนึ่งเป็นรูปธรรมประเภทที่สองเป็นนามธรรมไอ้ส่วนนามธรรมเนี่ยมันจะเกิดขึ้นมักจะเกิดขึ้นกับมโนคือเกิดขึ้นจากใจ ไปกระทบกับอายตนะทางหกอย่างนี้เป็นต้นนี่เป็นนามธรรม ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นมาสัมผัสกับ ทวารของเรา สรรพสิ่งเหล่านั้น จะเป็นธรรมะที่พระศาสดาของเราพระองค์ทรงตรัสไว้ ดังนั้นในคลิปนี้ต้องขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมผู้สดับรับฟังจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ขอเจริญพร